ดิฉันนางสาวกัญจนาขุนวังนะคะ เป็นตัวแทนกลุ่มเลี้ยงแพะเนื้อเพื่อเสริมรายได้ของอำเภอชัยบุรีนะคะ สมาชิกทั้งหมดก็มีทั้งหมด 3 คนนะคะ ประกอบอาชีพทำสวนค่ะ แล้วก็พอดีราคายางราคาปาล์ม ตกต่ำก็เลยคิดจะหาอาชีพเสริม แล้วก็พอดีเพื่อนๆที่เลี้ยงแพะค่ะเขาทำแล้วประสบความสำเร็จ ก็เลยมีความสนใจที่จะศึกษา และก็ได้ทราบจากกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีว่ามีให้กู้ยืมในดอกเบี้ยต่ำก็เลยรวบรวมสมาชิก แล้วก็ไปยื่นกู้มาได้เงินมา 200,000 บาท แล้วก็นำมา ซื้อแม่พันธุ์แพะ ตั้งท้องใกล้คลอด หลังจากนั้นก็เลี้ยงมา 1-2 สัปดาห์แม่แพะก็ทยอยกันคลอดลูก ได้ลูกรุ่นแรกมา 17 ตัว แพะจะมีน้ำหนักประมาณ 30 กิโลก็จะขายได้ ในราคากิโลกรัมละ 140 บาท ก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่นะคะ ครั้งแรกสุด 20 ตัว น้ำหนักรวมที่ขายก็ขายได้ประมาณ 600 กิโล ได้เงินเข้ากลุ่มประมาณ 84,000 บาท หลังจากนั้นลูกในคอก ก็สามารถให้ผลผลิตแล้วก็ขาย ตอนนี้ขายมาแล้ว 3 รุ่น คือหักค่าใช้จ่ายแล้วทางกลุ่มมีเงินประมาณ 84,500 บาท สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับสมาชิกในกลุ่มนะคะ นอกจากเราจำหน่ายเป็นแพะเนื้อแล้วเราก็จำหน่ายเป็นมูลแพะ มีสายพันธุ์บอเป็นหลักค่ะ แล้วก็มีแองโก มีพื้นเมือง มีลูกผสมคาราด้วย เลี้ยงก็ตอนเช้าก็ให้อาหารข้น แต่ว่าแพะจะกินอาหารข้นในปริมาณที่น้อย
อืม
เพราะว่าเป็นสัตว์กระเพาะรวม
อืม
คือถ้ากินอาหารข้นเยอะๆก็จะทำให้ท้องอืด ตอนสายๆก็จะมีทางปลา มีกระถิน มีกล้วยเถื่อน ซึ่งหาได้ในท้องถิ่นโดยที่เราไม่ต้องซื้อ
อืม
ประหยัดต้นทุนค่าอาหาร แต่ว่าคือต้องเอาใจใส่นะคะ เลี้ยงแพะ เพราะเป็นสัตว์ที่อ่อนแอต่อโรค คือเราเลี้ยงเราต้องสังเกตพฤติกรรมของมันทุกวัน หากผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยงแพะ สามารถมาดูงานแล้วก็มา ศึกษามาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ยินดีที่จะแนะนำ ชื่อกลุ่มเลี้ยงแพะเนื้อเพื่อเสริมรายได้ เบอร์โทร 0954123253 นะคะ
อืม
ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 ตำบลสองแพรก อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี